เฮ้ยเด่นขาตั้งติดว่ะช่วยดึงหน่อยดิ
วันนี้ก็รายการ
จริงๆติดท่อนเลย
KPR พาเพลินนะครับ ตอนนี้เราก็มาเสนอในตอนแลนสเป็ด พาพี่มายิงเป็ดที่หนองทะเลนะครับ
เดินทุกรอบเลย
แต่ตัวเมื่อวานเนาะพี่อาร์มยังโหดเลยตัวนั้นนะ ไอ้นั้นไล่ไล่ไล่ผมอะ
เอาเลยครับ สวัสดีครับพี่หนุ่ม
สวัสดีครับอาจารย์อาม
รีบกดนะซัน
ตัน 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 ชัดชาติ ท่านชัดชาติ ชัดชาติ นี่ ชัดชาติ รู้จักไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ดูเน็ตเลย
ตูน
เมื่อวานได้นอนปะ
ได้นอน
กลับกี่โมง
คำไรอยู่กับเอ็ม
อันนี้มาจากนู่นเลยเหรอ
อยู่กับร้านเอ็มมาจากร้านเอ็มเอ็มนอนบ้าน
คุณยืนถือเอาเอากล้องถือลงข้างฝั่ง หันไปนู้น แบบเมื่อกี้หันหลังหันไปซ้ายหน่อย
มาบุ๊
นั่นแหละ
เป็น ถ่ายแบบ
เอามือลงนี่ ห้าบาทนะ เสร็จแม่งขี้กัน พอปี้เสร็จแม่งนอนแข็งเลย พ็อปเยอะจริงเว้ย
ใส่ได้ด้วย
แล้วต้องหันมาอีกด้วยเหรอ
แอนเสือ
ผมคนอ้วนนะ
ผมเสือไง
ตามมาถ่ายท่านอน มันบนตั้งแต่เมื่อวานน่ะ ถ้ามันก้มไม่ลง
อยู่ตรงนู้นเนี่ยของใครก็ไม่รู้
ของเขาโดนดินตัวกับลงก็เบา
เท่าไหร่ จัดอะไรอ่ะ มันมีหลายยี่ห้อต้องมอง
นี่อยู่ฝั่งโน้นหมด
ที่ไหน
ไม่ไป
พี่เชนวิ่งไปไหนเราเรามาอ่าค่อยๆอ่า
ได้เปล่า
เดินไปอีกครับเดินไปตรงคานเลยครับ อ่าตรงคานเลย
นั่ง ไม่ได้เดี๋ยวหล่น
อ่า
อยากทำท่าถ่ายรูปไง ได้ปะ
เนี่ยตัวนี้ที่โหดๆนะว่าใช่ไหม ตัวนี้เมื่อวานที่ไล่ไล่ตัวนั้นลงน้ำ
รู้ด้วยครับว่าเป็ดตัวไหนโหด สุดยอดจริงๆ
ร้อนแล้ว โอเคได้ยังครับ
ไปไปโอเค
ร้อนแล้ว
เฮ้ยบังเสื่อมแล้วไปไหนวะ
ตรงนี้มันไม่ใช่กินอ่ะ
เออป้าคือว่าเป็ดมันมา มันมาแซว
เอาช่วยยกให้หน่อยช่วยยกช่วยยกคันเบ็ดให้หน่อย
เสียงว่าพอแล้ว ยังไปเลย
แต่ว่าไม่มาได้ได้ได้กุ้งตัว
อันคุยถึงเรื่องชีวิตพี่เด่น
ทิ้งลูกทิ้งเมีย
เออ ไม่ยอมไปดูแลลูกเมีย ไข่ทิ้งไม่กี่ที่
นกอะไรนะ
เดี๋ยวหาพ่อเด่นพ่อเด่นอีก ไปไหนก็เจอ
พี่ซูมเชื่อไหมผมยังไม่ได้นอนเลย พี่เด่นนัดผมบอกว่าจะพาผมไปร้องคาราโอเกะนี่ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ยผมยังนั่งรอแกอยู่เลยแกยังไม่โทรมาเลยรู้ไหม เนี่ยรอแกอยู่เนี่ย
มันจะไม่จบง่ายนะ เมื่อคืนเนี่ยมีคน ตกหลุมพี่หนึ่งคน
เฮ้ยใครให้เข้าฝันใส่เสื้อตัวนี้วะ ถือกล้อง วันนี้ ท่านชาติชาติมาต้อนรับแขกเรา
นั่งอยู่กับเป็ดด้วยครับ เป็ดเฝ้าท่าน ไม่ใช่ท่านต้องเฝ้าเป็ด
อย่าล่วงมันด้วย
พ่อเด่นมานั่งคอย
นี่ผมยังไม่ได้นอนเลยรู้ว่าพี่เด่นเพราะพี่เลยนะ รู้ว่านี่ผมนั่งรอพี่ตั้งแต่เมื่อคืนพี่ไม่โทรมาเลยนะ ไม่ให้ผมแค้นทนไหวเหรอ ผมจะนอนผมก็ไม่กล้านอนรู้ว่าพี่เด่น
ผมให้ความสำคัญพี่เด่นขนาดไหนใช่ไหม
เนี่ยสายแรกของตั้งแต่เมื่อวานรู้ป่ะผมอยากได้พี่พี่เด่นโทรมาเป็นสายแรกรู้ป่ะ จ้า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 
เนี่ยตื่นแล้วเหรอ
ไปทำงานแล้วครับส่งผมส่งเสร็จตั้งแต่ตีสี่ครึ่งแล้วก็มาเลย
อ๋อ
วันนี้เขาทำงานแล้ว
KPR พาเพลิน
ประเด็นครับ ผมรักประเด็นที่สุดในโลกเลยครับ ผม ประเด็น ประเด็นไปไหนครับผมคิดถึงประเด็นมากๆเลยครับ โรงเรียนจะเปิดเทอมแล้วนะครับประเด็นประเด็นไม่ส่งค่าเทอมบ้างเหรอครับ
หัวเราะโคตรหวานเลย
ไม่ว่าไง
ไม่ว่าไง ไม่ว่าไงบอกก่อนเร็ว ไม่ว่าไง
เออบอกว่าดีแล้วออกมาดีแล้ว
เมย์ทำอะไรซันไว้ ซันถึงกลัว ถ้าไม่ถึงเก้าโมง ตายแน่ๆซันบอกนะเมย์ มาเพื่อกินน้ำชา สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
บางเสื่อมลืมเอาการมา
รู้วะอะไรนะไม่ยอมไม่ยอมนั่นเลยใช่ไหม
ชวนพี่เสื่อมทิ้งกล้องนะ
ทริปนี้นะครับ happy สนุกสนานกันมากโดยเฉพาะวันนี้ดีใจมากน้องซันไม่ร่วมทริปบางเสือแม้ว่าจะมาสายก็ได้ยิงเป็ด เจอกันทริปหน้าใหม่นะครับที่ไหนว่ากันอีกที